ดูดวงเดือนตุลาคมราศีมังกร ด้านการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ความเหน็ดเหนื่อยของคุณจะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องคนผิวขาว เป็นชายชาวต่างแดนวัยกลางคน จะทำให้คุณมีมุมมองที่แปลกใหม่ในช่วงนี้ ควรทำจิตใจให้สงบด้านการเงิน สถานะทางการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้น การได้รับโอกาสในการกู้ยืม จะได้รับข่าวดีคนโสดที่ยังไร้วี่แววคนเคียงข้างในเดือนนี้จะมีการตกลงเป็นมิตรกับใครบางคน ถึงขั้นใช้คำว่าแฟน แทนเพื่อนซะแล้วเพราะความที่คุณมีมิตรภาพ แบบพอดีไม่มีพิธีรีตรองมากมายชนะใจเพื่อนคนนี้ของคุณขาดรอย คนที่มีคนเคียงข้างแล้ว ในเดือนนี้คุณและหวานใจ ต้องระวังความขัดแย้งบางอย่างที่สุมทุมมานานจะระเบิด ออกมาเหมือนระเบิดเวลาพยายามผ่อนหนักเป็นเบานะ ทุกอย่างไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดแน่นอนถ้าคุณประนีประนอมเสียบ้าง ครอบครัวขอให้ระวังเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงนัก อันที่ร้อนระอุของคนในครอบครัวจะส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วย การแพ้อากาศและอาหารเป็นพิษ ในเดือนนี้กลับโดดเด่นหลังกลางเดือนไป จะมีสิ่งใหม่เข้ามาในครอบครัว อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในครอบครัว